เมด้ี่มาลนี่นี่สบายดีุณพี่น้องสบายดียามแรงๆเนาะมันสีอามันขมันนสบายดีดูใครดีดูต่ำนีเราไปเที่ยวนัต่มมามากะล่ำเขาลูกใหญ่ในเพลเที่ยวเลยลูกหญ่ๆสบายดีไหมผุ้สบายดีลุงป้าดู Bốc không được hạc hỏng luôn nè chị hết dạy chị bốc mì nha kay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  cà kay nha kay đẹp มีสามหอ่อกับผักกหล,ล่ำนะพ่อผูเดี๋ยวไปลวกม่อพ่าาพี่น้องนะสาวรดวันเนาะงพ่อพี่น้องสวัยดีไหมพี่น้องมาหน่อยเข้าหาสื่อยังสมาชิกใหม่เนาะ h ป p p ้สื่อแฮปปี้วะฉันนั่งร้องไหมขีดข้ดื้อขี้ดื้อแล้นนวแล้วนาพ่พี่น้องเนาะลวกแล้วแล้วลงมือตำบัต ใส่กระเทียมลงไปใส่น้ำพริกพริกแกงสดเอาเผ็ดมาละเอาบมดเผ็ดใส่พริกลงไปนะพุณพี่ดองพริกแดงพริกแดงตามอายุของแต่ละคนประมาณสามสิบหมาคนณสา ขกตามให้เข้ากันก่อนนะพี่น้องเราเริ่มนะใครไปพีพี่น้องไมนเพียงคาปากนะอมยิ้มอมยิ้มคือว่าอะไรอมยิ้มก็คือยิ้มได้คือลูกอมดิขนมชนิดหนึ่งจะเห็นมาจากขนมอมแต่มีในเวลาปุ้งเลยนะพี่น้องแปรงหนัว น้ำดขดน,น้ำชูรตาลด้วยน้ำตาลเหลืองหร่แม่น,น้ำตาลทรายน้แม่นบรัืรอ้อขาดบรัด้คือปลาแดกปลาแดกปูกปลาแดกต้มแบบบ่มีก้างรุ่นดีนวเบสต์ ใส่มะลนมะเขือเทศมะเขือเทศได้ใส่มะนาวมะนาวานาวใส่มะเลมอนเลมอนมะนาวฝรัง่เสียนาวอีงนาวอยากมีฮะานาวโมซุก ชกอยู่ใส่หม่ใส,ใส่ลงไปผักลูกชิ้นุกพกในขาวใต้ดำนำขา่าวัน ยังบกเขากันค่ะแล้วแล้วน้อพี่น้องนะซีซันนัตตาตำมีเฉลูกชินใส่ผักบงใส่กระลำแซ่ย่ลืมซีซันอตาก็สิปมานีละเนาะนี่ยังลืมบอกอกคนด้อมอร์อมีร์ถกี่มาดก็เซอารม้อนดอก าดพมนกมาเด้อม,ม,มาเดม,มาเดสทุกคนตัมมี่มาแบบระมานตรงกลางห้ <c oughs> องนะปุ้งแม่เอาแหละเดหนเหรอใส่ดอกพีชใส่บวกลแบบบวง

thì ghi thêm một chai nha đây à cái nó nhìn nó cũng nó bảo cái chai đẹp cúc Nó đơn một lắm cúc Cắt, ít mưa nó mít, mít cho nó nó lắm áo ít Nhưng mà một kèo mình cứ cắt cắt, cắt มาได้ปรุงแล้วนะคือนู่นกัดแก้วพววดวันนี้มาลำเลยอเลี้ยงปสาใส่ขหนานะ

ต okay. okay. ่ไม่กิฮ้เด็พชิกากรจวนยสมาดื่มไติมโมีไปชนน่ะเพื่อ่าเยนะเคยเอาห่อนชิชางมาดิเมาว่าให้่อนสุกเป็นห่อนใช่ไ่ม อย่างนี้แล้วหนึ่งสัางนะจ๊ะท่านมาเรื่องสีอ่ะนะเมียย่างก๋วเนี่น่าจักกินเผ็ดจักกินหวาอันเย็นขันอยู่โคโคโคเดียวน่านี่เอเค นกตมาแหลกนกจะลางอ้าวไปกินอาวไกินอารืออันน้ำซุปอันน้ำลายน้ำกระเด็ยู่เดนองคือชาวนาฉุนจะน่องอยู่หรอก กเด็ดซีประเทศวันหวาถึงถึลบกยิงไก่ต้มแล้วอ่ะเึงาวนีเราเป็นลายไก่แล้วนะย่าอะไรอย่าะนั้นตอนนี้ตุบตุบมีน่หันนะ

อเี่ยสทุกคน่ะไแชร์ะอย่าลืมกดดิงไปแล้วสบายดี